สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ยายตุ๋ยจะพามาดูบรรยากาศสนามที่เคยจัดงานไทยนะคะ นี่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้มีแต่ ชิงช้า ชิงช้ายักษ์นะคะ วันนี้ยายตุ๋ยจะมากินข้าวกับลูกสาวค่ะ จะไปร้านไทยนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศในสนามมาให้ชม วันนี้แดดดีก็จะมีคนนั่ง นั่งเต็มสนามเลยค่ะพี่น้อง จะไปร้านไทย ร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอาหารอะไรน่าทานบ้างวันนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่กำลังจะเดินไปนะคะ เป็นร้านไทยค่ะ ไป เดี๋ยวเข้าไปเลยนะคะ ร้านอาหาร ปรากฏว่าผิดหวังนะคะ พี่น้องคะ ร้านอาหารไทยเขาปิดซ่อมแซม เขาจะไปเปิดอีกนู่นวันที่ 20 เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ไปเป็นร้านคาเฟ่เล็ก ๆนะคะ อยู่ในใจกลางเมืองเลยค่ะ จะเป็นร้านอาหารที่เขาเสิร์ฟ all day breakfast นะคะ ก็คือสั่งได้ทั้งวันเป็น breakfast ที่สั่งได้ทั้งวันเลยนะคะ
และนี่ก็จะเป็นรายการอาหาร จะมีทั้งคนที่รักสุขภาพก็มีนะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ และนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงที่จะใส่สลัดนะคะ ส่วนมุมนี้ก็สำหรับคนที่ชอบความหวานนะคะยายตุ๋ยก็จัดไปเหมือนกัน จะเป็นเค้กแครอทนะคะ ที่ยายตุ๋ยสั่ง ร้านคาเฟ่นี้จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมือง แล้วก็การตกแต่งภายในร้านก็จะเป็นแบบเก่าแก่นะคะยายตุ๋ยจะเอาอะไรให้ดูว่าเก่าแก่แล้วก็เป็นสิ่งที่เขานำของเก่ามาประดิษฐ์ เป็นเครื่องใช้ภายในร้านของเขานะคะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้พาเลทนะคะ เขาก็จะเอามาทาสี แล้วก็จะเอามาทำเป็นโต๊ะนะคะ นี่ แล้วก็บริเวณห้องเขาก็ไม่กว้างนะคะ ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรได้มั้งยายตุ๋ยว่า มาสองคนก็สั่งสองสไตล์ด้วยกันนะคะยายตุ๋ยก็จะเป็นชาเขียวนะคะ เพราะว่าเขาแนะนำว่าชาเขียวร้านนี้อร่อย ลูกสาวก็จะสั่งเป็นกาแฟเย็นนะคะ ส่วนอาหารของยายตุ๋ยก็จะออกแนว healthy หน่อยนะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดเนาะ สลัดอกไก่ ส่วนของลูกสาวยายตุ๋ยเขาก็จะสั่ง breakfast นะคะ ก็จะมีไส้กรอก มีแฮม มีไข่ดาว มีมะเขือเทศ มี baked bean แล้วก็มีขนมปังนะคะ เนี่ยของยายตุ๋ยก็น่ากินนะคะ และนี่ก็จะเป็นเค้กแครอทที่โรยหน้าด้วยวอลนัท แล้วก็จะมีกลีบกุหลาบอบแห้งด้วยนะคะ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับครีม ยายตุ๋ยสั่งเนี่ยเพราะว่ามีอาโวคาโดชอบค่ะ เค้กเขาก็นุ่มอร่อยนะคะ ร้านเล็กๆอย่างนี้ คนเยอะนะคะ ลูกสาวยายตุ๋ยมาทานร้านนี้ประจำ เขาบอกว่าช่วงเวลากลางวัน คนจะแน่นมาก ก็คือขึ้นไปสามชั้นก็เต็มนะคะ นี่คือผลงานนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งสองจานเลย พร้อมกับเค้กนะคะ เจ้าของร้านใจดีนะคะยายตุ๋ยบอกว่าจะถ่ายวิดีโอ เขาบอกว่าด้วยความยินดี นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะยายตุ๋ยจะกลับบ้านแล้วก็จะไปสั่งอาหารให้พ่อใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ